อันนี้599บ้าไปแล้ว
599 คือบุฟเฟ่อาหารจีนที่คุ้มที่สุดที่ผมเคยไปกินมาแล้วนะ อร่อยอันดับต้นๆของในชีวิตที่ผมเคยกินมาเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องอาหาร
สวัสดีครับ
Fu Marn Lau นะครับโรงแรมทวินทาวเวอร์ถนนพระราม6
คุณอ่านออกได้ไงฮะ
นะป้ายภาษาจีนอยู่นู่นใช่ไหม
คุณอ่านออกได้ไงมีแต่ป้ายภาษา
ป้ายภาษาไทยอยู่ทางนี้ฮะ <laughs> นี่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วย599 บาทจากปกติ899 บาท
เรียกว่าคุ้มมากๆนะฮะเพราะห้องอาหารนี้เป็นห้องอาหารจีนสไตล์โรงแรมนะฮะที่มีรายอาหารให้เลือกหลากหลายมากไม่ได้มีดีแค่ติ่มซำคือปกติเราไปกินบุฟเฟ่อาหารจีนอย่างเงี้ยเราต้องสั่งเป็นเข่งๆใช่ไหมอันเนี้ยเขาปรับเป็นสไตล์แบบวัยรุ่นสไตล์โรงแรมเลยก็คือเราสามารถเดินหยิบได้ไปหยิบเข่งติ่มซำได้มีรายอาหารให้ตักหลากหลายนะฮะอย่างขาหมูเย็นไก่แช่เหล้าจุดเด่นอีกอย่างคือของทอดนะฮะเขามีเผือกทอดกับข้าวเหนียวงาทอดซึ่งไม่เคยมีให้เห็นที่ไหนนะฮะแล้วยังมีรายก๋วยเตี๋ยวอย่างเช่นเย็นตาโฟนะ
เรียกว่านอกจากติ่มซำแล้วน่ากินไปหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาเดี๋ยวแต่ว่าวันนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะแยกโต๊ะกันคุณไปตั้งโต๊ะถ่าย YouTube ผมจะไปตั้งถ่าย
ครับผมเพราะว่าอาหารเขาเยอะมากๆเราจะนั่งกันไม่พอไง
TikTok วันนี้ โต๊ะไม่พอ
ครับผม
ไปครับลุย
เข้ามาในห้องอาหารนะฮะเขาจะเป็นสไตล์จีนๆหน่อยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายอาหารกันนะฮะว่าเป็นยังไงเดินเข้ามาก็จะเจอทางด้านซ้ายนะฮะเป็นโซนของเข่งติ่มซำให้หยิบก็คืออันเนี้ยเราไม่ต้องสั่งไม่ต้องรอนึ่งไม่ต้องอะไรเลยหยิบไปได้เลยอยากได้ไหนก็หยิบไปนะฮะส่วนทางนี้นะฮะเป็นไฮไลท์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะจุดเด่นเลยเป็นทางด้านของของทอดนะฮะอันนี้เป็นข้าวเหนียวงาทอดเขาบอกว่าไม่เคยมีให้กินที่ไหนถัดมาเป็นเผือกทอดอันนี้ก็เป็นทีเด็ดแล้วก็ปอเปี๊ยะทอดส่วนอันนี้เป็นขาหมูเย็นนะครับอันนี้ก็หากินยากเป็นอาหารจีนอีกอันหนึ่งคืออกไก่ลมควันกับไก่แช่เหล้า
อันนี้599บ้าไปแล้ว
599 คือมันได้หมดเลยอ่ะ
ใช่คุ้มมาก
ผมว่ามันเป็นบุฟเฟ่อาหารจีนที่คุ้มที่สุดที่ผมเคยไปกินมาแล้วนะปอเปี๊ยะทอดนะฮะ เอาไปอย่างละนิดพอเราต้องตักแบบพอดีอย่างมีสติ ต่อไปขาหมูเย็นนะฮะ อันนี้คือน่ากินมากอ่ะแล้วผมชอบกินมากอะไรที่เป็นขาหมูอย่างเงี้ยคือมาเป็นแนว อันนี้ต่อไปไก่แช่เหล้านะฮะ อันนี้ผมชอบมาก
ชอบไก่อะครับ
ชอบเหล้าครับ อันนี้ก็เป็นอกไก่ลมควัน ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี้ยปกติเจอแต่อกเป็ดลมควันคือที่นี่อะไรอาหารหลากหลายมากต่อไปผมเอาหมี่ฮกเกี้ยนนะฮะ อันนี้น่ากินมาก แล้วคือเขาแบบอยู่ร้อนๆตลอดอะต่อไปนี้ก็น่ากินเขาบอกเป็นทีเด็ดเหมือนกันเป็นปลานึ่งนะ นึ่งแบบนึ่งเครื่องจีนอะเอ้ยปั้นตักมาแล้วเนี่ย แต่ปั้นก็มาถ่าย TikTok ไงต่างคนก็ต่างตักกัน ผมเอา นี่เอาหมดเลยอันนี้คือไก่นะคืออาหารเขาเยอะมากผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะตักอะไรอันนี้ผมตักไปครึ่งจานก่อนนะเดี๋ยวไปพันผักด้วยนี่อันนี้หมูพริกไทยดำคือเขาเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่อาหารจีนแบบสไตล์โรงแรมเลยอ่ะคือผมว่าเหมาะกับการมากินเป็นครอบครัวนะเดี๋ยวเอาเส้นเล็กพิเศษไปผักฮะส่วนทางนี้เป็นกระเพาะปลานะฮะเดี๋ยวผมจะมาตักไปกระเพาะปลาน้ำแดงกับซุปฟักเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันเดี๋ยวเราตักกันไปประมาณไหนนะฮะ นี่นะฮะอาหารที่ผมตักมาทั้งหมดนะต้องย้ำว่าอันนี้คือของผมคนเดียวนะไม่ใช่ของปั้นด้วยนะครับเพราะว่าปั้นนั่งกินอยู่แล้วปั้นถ่าย TikTok อยู่นะฮะก็คือติ่มซำนี่คือตักมา50กว่าเข่งแล้วอาหารข้างหน้าอีกหลากหลายมากๆเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเริ่มดูก่อนเดี๋ยวเริ่มจากติ่มซำที่อยู่ด้านหน้าเราก่อนไม่งั้นมันจะบังหน้าหล่อๆของผมนะฮะอันนี้เป็นขนมจีบหมูผสมกุ้งนะลูกนึงใหญ่มาก
ฮาเก๋าที่นี่คืออร่อยมาก อันนี้ขนมจีบ
คือไส้แน่นมาก เอามาอย่าง5เข่งนะฮะคือรู้สึกเลยว่ามีสัดส่วนของกุ้งเยอะเพราะมันเด้งแล้วก็หอมกลิ่นกุ้งมาก เริ่มเห็นหน้าหล่อผมแล้วใช่ไหมฟันโกนะข้างในจะมีแครอทมันแก้วมีอะไรที่มันกรอบๆนะฮะแล้วก็มีหมูสับเดี๋ยวลองชิมเลย ให้ดูไส้ข้างในนะฮะไม่รู้เห็นเปล่า อันนี้ผมกินไม่ต้องจิ้มเลยนะ เหมือนข้างในเป็นผักๆอะฮะแต่เขาผัดมาแบบหอมอะมีกลิ่นแบบเครื่องยาของจีนเครื่องเทศอะไรพวกนี้ฟันโกคืออร่อยมากอะขนมจีบแบบลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่บ้านแต่ฟันโกลูกใหญ่มาก หมดเป็น10 เข่งนะฮะ <laughs> อันนี้นะฮะคือหมูสับไข่เค็มนะฮะแล้วเขาจะราดด้วยน้ำซุปที่มีส่วนผสมของเป่าฮื้อนะฮะ อันนี้อร่อยมากตัวน้ำซุปของเขาก็จะมีเหมือนกับไข่แดงเค็มละลายลงไปด้วยอะฮะ พอโดนกับหมูสับแล้วหอมมาก ใกล้จะถึงเพดานแล้วฮะ หมดไป15 เข่งนะฮะอันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้ายัดไส้นะตัวไส้ของเขาเป็นหมูผสมกุ้งเหมือนกันคือเขาจะเน้นเป็นหมูกับกุ้งเลยนะฮะที่นี่ อันนี้ขออนุญาตใช้ช้อนนะฮะ
อืม นี่คือของผม
อันนี้ก็อร่อยมันจะมีตัวน้ำราดของเขาน้ำราดของเขาทำมาได้หอม
อืมเสียว
อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งนึ่งนะฮะราดด้วยซอสเป่าฮื้อนะ แล้วมีผักกวางตุ้งมาด้วย ลูกชิ้นกุ้งของเขาเป็นแบบกัดไปเจอเนื้อกุ้งแบบเด้งๆเลยคือเป็นกุ้งสับไม่ละเอียดอะแล้วก็ผสมกับหมูสับนะฮะ หมดไป25 เข่งนะฮะ ต่อไปผมไปเล่นเย็นตาโฟก่อนเดี๋ยวมันจะอืดซะก่อนเย็นตาโฟที่นี่ดูเผ็ดนะฮะแต่ผมใส่พริกไม่แหละ
เล่นเองด้วยนะ
ลองชิมนะ
หอมมาก
ซอสเย็นตาโฟของเขาไม่หวานครับอันนี้ใส่เยอะได้ไม่ต้องกลัวนะฮะ ลูกชิ้นเขานะฮะ ลูกชิ้นดี หมดนะฮะเย็นตาโฟอันนี้เป็นฮะเก๋าเราท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งนะฮะข้างในก็เป็นไส้กุ้ง กุ้งงามมาก หมดไป30เข่งนะฮะ
อิ่มยัง30เข่ง
คือที่จริงผมมากิน น่าจะได้เลย50เข่งนะมากินที่เนี่ยเพราะว่ามันหลากหลายแต่ว่าผมอยากกินเมนูอย่างอื่นด้วยที่แบบที่ไปตักหมักมาอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวไปด้านนอกก่อน ถ้ามันล้มก็จะล้มไปทางไอ้ปั้นนะครับฝั่งนี้ ซึ่งนะฮะ โอ้โห ลูกใหญ่มาก คือไม่มีกุ้งด้วยนะเป็นกุ้ยช่ายนึ่งไส้กุ้งกับหมูสับ หมดไป35เข่งนะ น้ำชาที่นี่ไม่มีรสชาติเลยนะตอนแรกต่อไปเป็นซี่โครงหมูน้ำแดงนะ
เอาสิ
เปื่อย น้ำแดงของเขาไม่หวานเกินนะฮะอร่อยคือใช้ส่วนของซี่โครงอ่อนนะก็คือเป็นกระดูกอ่อนหมูไปเยอะซี่โครงหมูเขาเปื่อยมากอะแบบเปื่อยเลยอะ ต่อไปเป็นฮะเขา charcoal นะฮะเขาบอกว่าเอาแป้ง charcoal มาจากญี่ปุ่นเลย ผง charcoal ดิแป้งคือเขาใช้แป้งปกติเนี่ยแต่เอาผง charcoal มาผสมจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ เขาก็คือไส้กุ้งนั่นตัวนี้เป็นกุ้งเต็มๆเลยส่วน charcoal อะฮะ บอกเลยว่ามันแค่เพื่อความสวยงามจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้มีผลอะไรแนะนำเลยนะฮะเขาที่นี่อร่อยมาก อันนี้เป็นนะฮะเก๋าฝีปกติ ผมจะดูนะว่าไส้มันรสชาติมันจะเหมือนกันไหมกับ charcoal นะ ผมว่ารสชาติเหมือนกับตัว charcoal แหละ ต่างกันแค่สีแป้ง หมดไป45เข่งแล้วฮะ อันนี้เป็นปลาแมงภู่นึ่งซีอิ๊วนะฮะสายพันธุ์น่าจะเป็นปลาผสมกับหอย ครับ ตัวนึ่งมาอร่อยมากคือเป็นนึ่งขิงกับขึ้นช่ายนะฮะ
หมดละติ่มซำที่เป็นของคาว ชอบอันไหนสุด
ผมชอบทุกอันเลยนะ ฟันผมก็ชอบผักเก๋าก็ชอบ ปลานึ่งก็ชอบ คือที่จริงชอบทุกอย่างแหละคือเชฟเขาทำมารสชาติค่อนข้างดีรสชาติหลากหลายฮะต่อไปผมลองที่หมี่ฮกเกี้ยนนะอันนี้คือน่ากินมาก เป็นหมี่ฮกเกี้ยนที่อร่อยอันดับต้นๆของในชีวิตที่ผมเคยกินมาเลย เพราะผมเคยกินมาไม่กี่ครั้งเองฮะ อร่อยอร่อย อันนี้เป็นขาหมูเย็นนะอันนี้ผมเล็งมาแต่แรกแล้ว แต่ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วต้องรีบกินก่อน
มันจะไม่อร่อยนะ เผือกทอดมันนะ
อย่างดีอะความรู้สึกเหมือนแฮมอะฮะคล้ายๆแฮม texture มันแบบเด้งๆหนึบๆอะฮะ ขาหมูเย็นแบบทีละปึกนะฮะ
นึบๆแล้วก็ หอมงา
อันนี้เป็นปลานึ่งที่เราตักมาเองนะฮะอันนี้เป็นปลาแมงภู่นะฮะ ผมชอบมันอีกมากกว่าเพราะอันนั้นน่ะมันเหมือนกับมันจะผสมกับหมูสับมาด้วยนะฮะเป็นแบบรูปแบบเป็นปั้นอะไรอย่างงี้นี่มันไก่แช่เหล้ากับอกไก่ลมควันนะฮะตอนนี้ไก่แช่เหล้าเลยอันนี้ผมชอบมาก
ชอบไก่อะฮะ
ชอบเรา หอม แล้วไก่เขานุ่มอ่ะแบบไม่แข็งเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่เคยกินนะอันนี้เป็นอกไก่ลมควันปกติผมเจอแต่อกเป็ดลมควัน คือมันคล้ายๆแฮมอกไก่อ่ะ ต่อไปของทอดนะเขาบอกว่าเคยมีดราม่าด้วย ว่าของทอดของเขาอ่ะแบบเผือกทอดอ่ะลูกค้ามาแล้วมันหมดไม่มีให้กินเพราะว่ามันหมดไวมากถึงเขาจะเติมไว้ฮะทุกคนที่มาต้องถามหาของทอดที่นี่ ลองชิมนะเผือกทอด ข้างในเหมือนเป็นผัดผงกะหรี่อะฮะแล้วก็หุ้มด้วยเผือกทอดกรอบมากแล้วข้างในอ่ะมีรสชาติมาก อันนี้ไม่เคยเห็นนะฮะอันนี้คือข้าวเหนียวทอดงานะฮะเขาบอกว่าที่นี่ก็นิยมมาก มันคือขนมไข่เต่าแต่ว่าแบบเป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีกลิ่นงาด้านนอกอร่อยฮะแต่อันนี้อยู่ในหมวดของของหวานนะ ต่อไปเป็นปอเปี๊ยะทอดนะฮะ ไส้อร่อยเป็นมีเป็นเห็ดหอมหมูสับแล้วก็วุ้นเส้น อันนี้เป็นเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะฮะ โหเป็ดตุ๋นของเขายังหอมจะเป็นกลิ่นมะนาวดองไงกลิ่นเปรี้ยวๆเฟรชๆอันนี้ถ้าคนมากินติ่มซำเยอะนี่ตัดเลี่ยนดีมากต่อไปมาทางของหวานนะฮะอันนี้เป็นซาลาเปาลาวานะฮะส่วนด้านล่างอันนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีมที่ของหวานที่เนี่ยมีลอดช่องแล้วก็มีไอติมด้วยนะ ไอ้โจ้ขอไอติมถ้วยนึง อันนี้เป็นไอติมชาเขียว ไอติมมีรสเดียวนะฮะรสชาเขียว ผมไปกินกับซาลาเปาไปเลยผมจะลองแบะไส้ลาวาให้ดูนะฮะ ไม่กล้าโอ้ยก็เนี่ยผมเลยไม่กล้าแบะไม่แบบทะลักเลยเดี๋ยวผมบีบให้ดูแหละเนี่ย นี่ขนาดไหลไปเยอะแล้วนะ แล้วตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วถ้าตอนร้อนๆนี่คือ กัดปุ๊บระเบิดต้องระวังนะฮะ
ซาลาเปาไซส์พอดีค
อีกเข่งหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีม เป็นเหมือนครีมคัสตาร์ด ไส้ทำไม่หวานเกินไปนัวนัวต่อไปเป็นซาลาเปาไส้ชาเขียวนะฮะ
เฮ้ยที่นี่เขาก็มีด้วยเหรอ
มี <laughs> ครับก็ประมาณนี้นะสรุปวันนี้ผมว่านี่สร้างตึกไว้3ตึกนะฮะแล้วก็สร้างเป็นเหมือนกับเหมือนโฮมออฟฟิศที่สองหลังให้เพื่อนตัดสินนะฮะว่าคุ้มไหมนะฮะกับบุฟเฟ่ห้องอาหารจีน Fu Marn Lau ที่โรงแรมทวินทาวเวอร์นะฮะมีทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะฮะราคา599 บาทลดพิเศษจากปกติ899 บาทนะฮะโปรนี้ยังมีไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะต้องมาลองกันนะฮะแต่ส่วนตัวผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนอกจากรายอาหารที่เยอะแล้วอะ รสชาติของแต่ละอย่างคืออร่อยโดยฝีมือแบบเชฟโรงแรมเลยฮะคุ้มมากๆแล้วก็ห้องอาหารนี้นะฮะจะเปิดตอนช่วงเวลา 11:30 นถึงบ่าย 2:30 นนะฮะคือเขาจัดเป็นมื้อกลางวันสำหรับวันหยุดนะครับผมโอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้คุ้มขนาดไหนตัดสินกันเอาครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ